กินกับโกวันนี้ผมจะพาทุกคนมาร้านโปเมโลฮะเป็นแหล่งเช็คอินของจังหวัดสมุทรสงครามสิ่งแรกเลยที่ผมประทับใจมากที่สุดนั่นก็คือแหล่งเช็คอินจุดเช็คอินของเขาที่นี่เยอะจริงเขามีการแบ่งโซนอย่างชัดเจนใครอยากจะทานกาแฟอาหารที่นี่มีครบแถมยังมีจุดให้พักผ่อนไหมอาหารปลาแล้วก็ตัวอาหารเป็ดโอ้มีเยอะแยะ จากที่ผมได้ข้อมูลจากทีมงานมานะครับร้านนี้ชื่อเดิมเขาชื่อครัวส้มโอหวานเขาตั้งอยู่กลางไร่ส้มและกลางไร่ลิ้นจี่กว่า10ไร่ด้วยกันครับแหมพออยู่บ้านนอกชื่อครัวส้มโอหวานแต่พอมาอินเตอร์หน่อยซื้อโปเมโลเชอะมาที่นี่ก่อนดีกว่านี่คือทีเด็ดฝั่งคาเฟ่นะฮะโอ้โหดูบรรยากาศเขาซะก่อนฮะและผมได้สั่งเมนูเด็ดของที่ร้านนะครับก็คือโปเมโลส้มยูสุในราคา90 บาทคุณผู้ชมครับแก้วนี้เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อส้มโอเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะกินแล้วมันรู้สึกแบบฟินมากๆครับเดินมาจากโซนคาเฟ่ไม่ไกลนักทีนี้เราก็จะมาถึงโซนอาหารเข้าแล้วบรรยากาศเขาจะอยู่โซนริมแม่น้ำแม่กลองเลยนะครับซึ่งขับไปอีกนิดหน่อยก็จะเป็นโซนที่เขาไปดูหิ่งห้อยกันเริ่มกันเมนูแรกเลยดีกว่าทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือยำส้มโอในราคา160 บาทสมชื่อแล้วว่าที่ร้านชื่อโปเมโลเพราะส้มโอที่นี่เขาทำปรุงกับอาหารเด็ดจริงๆครับเมนูต่อมาเนื้อปูผัดผงกะหรี่ในราคา650 บาททุกท่านดูเขาให้เนื้อปูกรรเชียงมาเป็นก้อนๆเลยฮะเมื่อลองชิมคำแรกรู้สึกประทับใจกับเมนูนี้จริงๆครับอันนี้ผมชอบให้ผ่านเลยครับจานต่อมาปลาทูชูชี4ตัวในราคา180 บาทลองชิมน้ำเข้าไปแล้วโอ้โห ยอมรับครับมาแม่กลองแล้วไม่สั่งปลาทูนี่ถือว่าคุณมาไม่ถึงจริงๆนะฮะและร้านนี้ต้องยอมรับว่าตัวเครื่องแกงเขาทำถึงจริงๆเข้มข้นเอามากๆครับจานต่อมาหมึกผัดไข่เค็มในราคา280 บาทดูหน้าตาก็น่ากินดีครับแต่พอกินคำแรกไปเท่านั้นแหละครับไอ้เหี้ยโคตรอร่อยนี่จริงๆนี่มันอร่อยจริงๆผมชอบนะฮะไอ้ตัวไข่เค็มมันทำข้นๆตัวหมึกก็สดตัวไข่แดงที่เขายี่มาละเอียดละเอียดคลุกกับข้าวผมบอกเลยโคตรฟินเลยเมนูหมึกผัดไข่เค็มผมยกให้เป็นที่หนึ่งในใจครับ The best และที่เด็ดของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาอยากจะเชิดชูโรงหน้าดูเพราะว่ามีเมนูอยู่ตรงหน้าและนี่คือกุ้งแม่น้ำเผาที่ผมได้มาขนาด 4.5 กรัมในราคา 1,710 บาททีเด็ดของเขาคือน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยครับผมบอกตรงๆเมื่อคุณเอาข้าวมาคลุกกับมันกุ้งนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวเนื้อรับรองได้ค่ะฟินเดเล่และนี่คือเนื้อปลาเก๋าต้มยำน้ำใสในราคา450 บาทถ้วยใหญ่ๆหม้อไฟขนาดนี้ตามสไตล์กินกับโกเมื่อชดน้ำชุบโอ้โหแม่ขอบอกเลยว่าทีเด็ดเขาเรียกว่าซดน้ำซุปไอเวนรสชาติน้ำซุปเขากลมกล่อมมามากๆครับไอตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดยิ่งออกไปหม้อไฟด้วยทีเด็ดมากๆผมมาให้ข้อมูลทางร้านนะครับวันธรรมดาเขาจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงและปิดเป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งแต่ถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับเขาจะเปิดเร็วหน่อยก็ตั้งแต่ 10 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่มเอาเป็นว่าร้านนี้นะครับผมการันตีเอาหัวละล้านเป็นประกันสิ่งแรกที่คุณจะเข้ามานั่นก็คือบรรยากาศพร้อมกับจุดเช็คอินที่คุณจะรู้สึกว่ามันว้าวเอามากๆบวกกับคาเฟ่และมีขนมเครื่องดื่มอร่อยอร่อยไว้รองรับบริการและที่ไม่พลาดเลยคืออาหารที่ผมมากินนะครับอร่อยทุกเมนูอันนี้ขอบอกนะครับผมไม่ได้อวยแต่อยากให้ไปลองจริงๆฮะและถ้าเกิดใครไปมาแล้วนะครับรบกวนคอมเมนต์มาบอกหน่อยคุณชอบโซนไหนหรืออาหารอะไรอร่อยวันนี้กินกับโกไปก่อน